สวัสดีค่ะ ใครสายหม่าล่ามาทางนี้เลยนะคะ หม่าล่าฮอตพอตค่ะเพื่อนๆ มีน้ำจิ้มแถมมาให้ในเซตด้วยนะคะ 1 ถุง เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำกันนะคะ เตรียมน้ำต้มหม่าล่ากันเลย เราเตรียมน้ำพอเดือดนะคะ ก็ใส่หม่าล่า ใส่ซอสหม่าล่าเข้าไปเลย ใส่ไปแล้วก็ใส่ผักตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตามที่ที่บ้านมีเนาะ ก็ใส่เข้าไป ใครชอบเยอะใส่เยอะ ใครชอบน้อยใส่น้อยนะคะ กวางตุ้งเอยเห็ด แล้วก็จะมีผักในซองเมื่อกี้คือผักที่เขาแถมมาให้นะคะ เป็นเส้นจีนค่ะ เส้นหนึบค่ะ แล้วก็อันนี้สามชั้นสไลด์นะคะ ที่ที่บ้านโบมีเองนะ ใครอยากทานแบบไหนก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพวกเห็ดหูหนูนะคะ ฟองเต้าหู้ค่ะ ใส่หมูเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ หน้าตาก็จะมาประมาณนี้ เดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ อันนี้ยกออกมาจากเตาแล้วนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเปื่อยเกินไปค่ะ เท จิ้มใส่ถ้วยนะคะ น้ำจิ้มใส่ถ้วย น้ำจิ้มแอบนิดน้อยไปนิดนะคะ นิดเดียวเอง เดี๋ยวชิมก่อน อร่อยค่ะ ใส่ผักชีนิดนึง หรือใส่ต้นหอมซอยก็ได้นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อน้ำจิ้มเพิ่มนะคะ กดน้ำจิ้มเพิ่ม น้ำซุปมันเข้มข้นหม่าล่ามากค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหูหนู โอ้ร้อนมากค่ะ ฟองเต้าหู้หรือเห็ดหูหนูไม่แน่ใจจำไม่ได้ <laughs> แต่รู้ว่ามันร้อนมากนะคะ ระวังลวกปากกันด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นจีน คือเหนียวหนึบมากนะคะ พากไปก็หิวไปอีกรอบแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ผักค่ะ วุ้นเส้นแบบคือได้ใจมากค่ะ คือ1ชุดนะคะ ถ้าเติมผักเติมหมูเข้าไปด้วยเนี่ยนะคะ โบว่าทานได้ประมาณ 2-3 คนเลยนะ อิ่มอะนะคะ คือมันนัวมากค่ะ หม่าล่ามันเหมาะกับน้ำจิ้มงาแบบนี้มากเลยอะ น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มถั่วใช่ไหมคะ เห็ดเข็มทองต้องใส่นะคะ อันนี้แนะนำ อร่อยสดชื่นมากสำหรับสายหม่าล่าแบบโบนะคะ แนะนำให้ไปกดในตะกร้าได้เลยนะคะ คือปริมาณและคุณภาพเยี่ยมมากค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ เขาจะส่งเร็วอยู่นะคะ จะส่งเร็วค่ะ รีบกดตะกร้านะคะ ตะกร้าเหลืองใต้คลิปได้เลยนะคะ จะส่งเร็วปีใหม่นี้มาฉลองกับครอบครัวและเพื่อนๆคนที่คุณรักได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย